ครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้พ่อใหญ่จอดพาพี่น้องมาเบิ่งเขาเจ้าลงป่าเนาะครับเนาะตึกแห พิกัด โป่งใหญ่ เออ หนองน้ำประจำอำเภอกุดข้าวปุ้นนี่ล่ะพี่น้อง เออเบิ่งคนมื้อนี้เต็มหนองพี่น้อง พอปีกายนี่ เฮ็ดประวัติไว้ดีหลายว่า เออปลาบึกหลายว่าซั่นว่า เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาบู๊ยคนหลายขนาดพี่น้องมื้อนี้ คนห้าหกร้อยคนละประมาณนี้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งผู้ใดสิหมานมื้อนี้ <coughs> ผู้ใดสิได้คมข้อปลาใหญ่เนาะมื้อนี้เนาะ ยังหนู คนหลายพี่น้องครับมื้อนี้คนหลายคนหลายคนหลาย แม่ค้าหน้าหวาน ขายของ
เอฟซี ได้น้ำมันนี่
เออ มาเด้อครับเด้อพี่น้องพิกัดโป่งใหญ่
อ่าน
อ่าโป่งใหญ่ส้มตำทอดไก่
ส้มตำไก่ทอด แกงหน่อไม้ก็มีเด้อนี่
แกงหน่อไม้ก็มีเราว่าโอ้ย
บักพริกข้าวคั่วผู้ใดบ่มีมาเอา เพื่อเพิ่นจะลาบปลาเนาะ เอฟ ซี ได้นั่น
อืม ผู้ใด โป่งใหญ่หนองน้ำประจำอำเภอกุดข้าวปุ้นพี่น้อง อ่า ว้ายมื้อนี้ผู้ใดสิหมานพี่น้องบาดนี้ อืม พาพี่น้องไปเลาะเบิ่งอ่า ไผสิหมานมื้อนี้เซียนทั้งหลาย โอ้ยยืนฟังกับปานั่น มื้อนี้อ่าแพ้สามร้อยพี่น้องยืนฟังร้อยเดียว เออ สะดุ้งบ่แม่นฟรีบ่หนู
ร้อยหนึ่งคือกันจ้ะ
ร้อยหนึ่งคือกันอ๋อสะดุ้งก็ร้อยหนึ่ง
แม่ยกให้มันสิไปเซ็นกับมัน
ยกบ่ได้ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อ่า เสี้ยนแหทั้งหลายเวลาก็เหลืออีกบ่หลายพี่น้องเวลาเหลืออีกบ่หลาย อ่าฮอดเวลาแล้วพี่น้องฮอดเวลาแล้ว เออเสี้ยนทั้งหลายเขาเจ้า เตรียมตัวแล้วได้เวลาแล้วพี่น้องได้เวลาแล้ว เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วบาดนี่เอาแล้วพี่น้องบาดนี่ เอาพี่น้องบาดเนี่ย เอาแล้วพี่น้องมาเนี่ยเอาแล้ว เบิ่งมาดิเพื่อได้สิหมานพี่น้องบาดเนี่ย โอ้ย เบิ่งเอาพี่น้องมาเนี่ยเบิ่งเอาบาดเนี่ย ไปสิหมานก้อนหมูบาดเนี่ย อ่า ยืนแพ้เนี่ยสามร้อยพี่น้องเออยืนฟังนี่ร้อยเดียวอ่า เบิ่งไปสิหมานมือนี่ เต้นก็มีบาทนี่พี่น้องปลาเต้นก็มี บรรยากาศเป็นตะเบิงขนาดพี่น้องอ่าเสี้ยนแหมาหลายมือนี่ พอปีกานี่มีประวัติดีครับพี่น้องเอ้าเอ้า เอ้าเต้นหลายบาทเนี่ย โอ้ยปลาจีน เออเอาบาท
ขอให้ทุกท่านเซียนแหจงเป็นผู้ประสบเรื่องโชคดี
ไปบาทนี่มองไหนขึ้นบาทนี่
โชคดีได้เด้อ
มองไหนขึ้นบาทนี่คือห่อกันบาทนี่อ้าเสือแดง
ก็ แล้ว
พอพวกตัวใหญ่พี่น้องโอ้ยสิได้อยู่จากยี่สิบสามสิบกิโลพี่น้อง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น จะว่าที่สะดุ้ง จะว่าที่สะดุ้งเลย ต้องทุ่มแห
ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล
เสียสีแดงๆเห็นบ่นั่นเสียสีแดงๆขึ้นแล้วปลาหมึกหนึ่งตัว
้ว ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วปลาหมึกใหญ่
ถ้าท่านต้องการขายเชิญที่ศาลาหน้าแห่งนี้นะครับ ส่วนกิโลให้ท่านกำหนด
สามสิบกิโล เออสามสิบกิโลครับ
เงินน้ำกรรมการก็มีพอได้ซื้อดอกมันซื้อแค่พอเป็น
เออ สามสิบกิโล
ปลาใหญ่มันต้องตายน้ำตื้น เออแม่นบ่
ไงลูกพี่
อัน
ลูกพี่เอาได้เขาจะเอาเลยได้ลูกพี่
ปลาใหญ่มันกับกิโลบ่พอลอยหรอกเว้ย
บ่ได้กินดอกแม่นบ่ เออ
ด้านที่เหนือขึ้น
เอา นี่สมาถือหลายแท้บาดเนี่ย
ให้ต้องการขายมาพีเด้อ ใครใคร
สิได้อยู่จากเศร้าสามสิบพี่น้อง
ใครใครค้าให้มาขายอยู่จุดนี้นะครับ
บาทเดียว อ่าปลา
ใครใครขาย
ปลาใหญ่ปลาน้อยผสมกันพี่น้อง
ให้มาขายอยู่ศาลาแห่งนี้เราเป็น อ่าเขาเป็นส่วนกลางนะครับประชาสัมพันธ์ให้
เบิ่งพี่น้องเบิ่งปลาตัวนี้เอ่อปลาตัวเก่านี่แหละพี่น้องเอ่อน้ำหนักอยู่ประมาณ
ว่าจะไม่เอา ว่าจะไม่เอาไปแพ้ไป
ผู้อยู่ใต้ศาลาระวังเอา
ยี่สิบถึงสามสิบกิโลนี่แหละ
นี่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 ยุคทางเสียแดงๆเมื่อคืนนั่น
เพราะว่ามันมีแก้วปากสลาม
บ่จีนกะกะโห่ละ
อยู่เรื่อย เอาขึ้นอยู่เรื่อยอยู่หรอกครับ แต่ว่ามันบ่เบิดให้ระวังเอา
นี่นะผู้เขียนเหลืองๆนั่นน่ะ
ติดติดศาลานี่แหละเพราะว่า
มันเต้นขึ้นทุกขนาดเห็นหอดมันเต้นเนาะ ไม่กระโห่ก็เป็นปลาจีน เฮ้ยคือประมาณนี้ไตเอาผู้ชมไม่ไล่เต้นวับโลดทุกขันเลยทางพุทธ
พี่น้องไปเบิ่งปลาใหญ่เพิ่นกำลังเข้าฟังบาดนี่
ก็แถมตาสร้างนะให้แล้ว ส่วนกิโลนะให้ท่านเป็นผู้บอกเพราะว่าพวกผมก็
เออเบิ่งปลาใหญ่นำกัน
นี่ก็ปลาใหญ่
เป็นผู้ขายปลา
ปลาตัวเล็ก
ลุงนี่ก็ปลาใหญ่คือกัน
ผู้ขายปลา
โอ้ปลาใหญ่คือกัน
ปลาใหญ่คือกัน
ทีย่างไปต้องต้นปลาลัดนี่นะเดี๋ยวคนจะซื้อปลา
ปลาตัวใหญ่พี่น้อง เบิ่งบาดนี่
อ่ะเชิญพบกับท่านวินัยวงศานะครับค่ายมวย อ่าคนเก่งอำเภอขบุญที่วางเดียวนี่ละ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ปลาน้อยก็มีพี่น้อง
ววงศา
กำลังเก็บ
ขั้นผ่อนจะไปนอนรีสอร์ท
แพทย์อำเภอ
อ๋อ ได้ครับอ๋อ
อดีตอดีตนะครับ
อ๋อ หนักกว่าเล็กน้อยพอเด้อน่ะ
ปลา
อืม เอาไปแล้วพี่น้องมาแล้วโอ้ยปลาใหญ่พี่น้อง ไปแล้วไปแล้วพี่น้องมาเนี่ย เอาพี่น้องมาเนี่ย
ถ่ายรูปไป
จับขึ้นอยู่บ่หน่อย
ไปได้ได้ได้
ไปมาเนี่ยไปมาเนี่ย
มาดินดอกมาดินง่ายๆดอกเพราะว่ามันอะไร
สะดุ้งกับหมานพี่น้องสะดุ้งกับหมาน บ่เบิ่งทางทิศตะวันออกพี่น้อง อ่าพี่น้องทางนี้ก็หลายอยู่กันพี่น้อง เทิงขี่แพเทิงยืนฟังหมานอยู่บ่น้อพี่น้องทางนี้ ปลาใหญ่ขึ้นจักตัวอยู่บ่
ตอนนี้มารอเยอะนะครับ
ขึ้นอยู่บ่แม่ปลาใหญ่ขึ้นแล้วบ่ โอ้นั่นน่ะ ยังอยู่ค่าอยู่แพอยู่พี่น้อง ปลาใหญ่ตัวนี้ สูสีกับตัวเอ่อฟางเต็นตกพี่น้องเอ่อเบิ่งแล้วสูสีกับ ฟางเต็นตกนั่นล่ะ
แต่พอยังใส่อยู่เนี่ย
เซียนก็หลายพี่น้องเซียนหลายครับมื้อนี้ถือว่า เออเซียนให้การต้อนรับดีขนาดเลยทึ่งยืนฟัง เอ่อทึ่งขี่แพ เบิ่งเอาพี่น้องบรรยากาศเอ่อการลงปลาโป่งใหญ่เอ่อ
ตอนนี้ผู้ที่
หนองน้ำประจำอำเภอกุดกระปุ่นเด้อพี่น้อง
นอกจากทางพระบ้านน้อง บ้านน้องน้องดังบ่ครับ
ปีกายนี่เฮ็ดประวัติไว้ดีครับพี่น้อง ปลาบึกขึ้นหลายตัวปีนี้เซียนก็เลยพากันระดมมา คนเป็นพันแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ คนเป็นพันคนละมื้อ ถือว่าคุ้มค่า สำหรับผู้จัด
ผู้บอกอยู่เดียวนี่ไม่มีสิทธิ์ กินเรา ว่าได้แล้วพระเจ้านั่น มันมีวัวด้วย มันได้อยู่
มาแล้วพี่น้องบ้านนี้มาแล้วปลาบึกใหญ่มาแล้วพี่น้องกำลังสิเท่าขึ้นฟัง ไปเบิ่งน้ำกันว่ามันตัวใหญ่ส่ำใดพี่น้อง เออเตรียมที่สองสำหรับมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อสูสีกันครับเว้ย
ตัวไหนตัวไหนใหญ่ครับตัวเขาจะเอาขึ้นไป
สูสีกันขนาดเลย
ปลาพอดีน่ะ ปลาเจ้าเฮียลูกแก
เจ้าได้อยู่บ่เฒ่า
นี่ได้หยังอยู่หิมมันบ่คือ มันฮอดว่ากันวาดอยู่ต่ำจนมันเอ็นเบิดแล้วนั่นบ่มีไผได้จักคน
ไผได้ ก็สูสีกันครับเว้ยปลาตัวนี้ ปลาพร้อมกันนี่เกิดตัว
คนหมาน บ่นปะแหหมาน
คนหมานคนหมาน
ปลาแห เออ ผู้มันหมานนั่น แหอันนี้ ข้าวอยู่ บ่อยู่ดอกเจ้า เจ้าเปิ้น ดีบ่ดีผู้นี้แหละสิได้รางวัล
ใส่พี่
ตัวรางวัลก็ได้
หนึ่งสองสามอยู่แมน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 
บ่ได้ค่านี่ขึ้น
เออโอ้ยได้ขึ้นอยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วนี่เพราะว่า
ได้อยู่แล้วได้ขึ้นอยู่แล้ว
เบิ่งก็เห็นแต่ของเจ้าขึ้นอยู่แถว
อืม
เอาไงเจ้าพ่อ
เจ้าไงเขาเจ้าบ่สั่งบ่เนาะ
เอาไงได้มาแต่ไสเลยบ่
มันขึ้นมานี่แล้วว่าแม่
โอ้พี่น้องปลาใหญ่พี่น้อง
ถามพยาบาลมัน
เบิ่งเอาพี่น้องเสี้ยนกำลังพากันว่านแห น้องอยู่ประมาณจักสี่สิบไร่พี่น้อง คนเต็มเสี้ยนแหเต็มมื้อนี้ ถือว่าการจัด งานมื้อนี้ประสบความสำเร็จ อย่างสูงเนาะพี่น้อง เพราะว่าปีกายนี่ น้องนี่มีประวัติดีอ่าปลาบึกขึ้นหลายตัว ปีนี้ก็ขึ้นแน่แล้วพี่น้องอ่าขึ้นแน่แล้วล่ะ ส่งทางเทิงเด้อพี่น้องบาดนี่เป็นได้เสี้ยนเป็นได้ตา เออ ได้คุ้มปักไงน้ำเขาเจ้าอยู่บ่ ส่งทางนี้มีพวกขึ้นอยู่บ่พอ หม้อปลาจีนอ๋อ ปลาบึกนี่บ่ทันได้นั่นเนาะ สุดแล้วล่ะปลาบึกปลาบึกขึ้นตะกอนหมู่พุ่น ยืนฟังยังสู่ต่ออยู่พี่น้องเออยังมีความหวังอยู่ อ่าทีมงานยืนฟังเฮา ยืนฟังยังสู่ต่อ พี่น้องยืน แพ้ก็ยังสู่อยู่พี่น้องยังสู่อยู่ ผู้นอนทาปลาก็มีพี่น้องอ่า ออมแห้งเพิ่นว่า สมาสำบายจะตึกแหมือนี่ เออนอนตึกเอาก็ได้ว่าซั่นว่า นี่เซียนผู้หนึงนี่ <laughs> พี่น้องเบิ่งสภาพโปรโมเตอร์ใหญ่ นั่งเหมือนอะไรตายอยากจักได้ปลาหรือบ่ได้โอ้ยเฒ่าเอ้ยมาพี่เอาปลามาเบิ่งแน่นั่น เออ ได้พ่อโตอยู่บ่ แต่ว่าบ่พื้น ทีมงานมาตึกแหมื้อนี้ประสบความสำเร็จอยู่พี่น้องเอ่อถือว่าการประชาสัมพันธ์ บรรลุผลอยู่ เขาสิเมียนศาสตร์เพิ่นอยู่ อืม น้องปลาบึกใหญ่ โอ้ยตายตาย
เอาผู้นี้ว่าท่านได้ขึ้น
เขาเจ้าลามไว้
ผู้นี้ว่าท่านได้ขึ้น
ว่าเนี่ยขึ้นได้พี่น้องนี่ เอ
เราก็หาหม่องขึ้นคือกันเราให้ไปหมด
อ เออ มามามาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ตู้แล้วตู้แล้ว
ใหญ่คัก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 
อ่าอ่าขึ้นขึ้น
เศร้ากิโลละเนาะเออระดับนี้ เศร้ากิโลเศร้ากิโล อืม ไปเบิ่งหามันหมาน หามันได้เขาที่หนึ่งที่สองที่สามน้ำมู
ตั้งแล้วได้สักแปดโล
นี่บ่ ที่สองสันเออที่สองสันตัวนี้
เดี๋ยวไปสั่งมาแล้ว
ที่สาม